Ooh. Girl wanna find when I lay low. She hit that like a people. Yeah. But I ain't no one bingo. Ooh. Yeah. Turn the fuck it up to disco. Ooh. She for all my need and my ego. Yeah. 24/7.
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือรุนแรง ควรใช้วิจารณญาณและจักรยานในการรับชมด้วย เด็กควรให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาให้คำแนะนำด้วยนะจ๊ะ น้องๆ
โอเคครับก็ต้องขอกราบที่นะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและเทวดาตัวน้อยๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง oatka zing อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาแกะกล่องอะไรนะครับ วันนี้เราไปจัดอะไรมาใหม่ครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเลยครับ ว่าจัดอะไรมาใหม่ครับโอเคครับ นี่ วันนี้เราจัดอะไรของขาวจั๊วมาใหม่นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาแกะพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ยังไม่แกะดูเลยครับ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับโอเคครับมาดูแค่ครับจากกล้องเดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ส่งมาจากอุบลนะครับ ส่งมาจากอุบลราชธานี อันนี้น่าจะเป็นโช้คนะครับ ผมสั่งไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับ สั่งไป นี่ เป็นโช้ค Posh นะครับ สั่งกับบอลเกตนะครับ ร้านบอลเกตช็อปครับ ใครสนใจก็ไปติดต่อได้เลยครับ สอบถามได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับ ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ นี่โคตรแจ่มทุกคนว่าแจ่มไหมครับ ใส่กับขาวจั๊วครับ นี่ ของมันแจ๋วครับ ของมันแจ๋วก็เดี๋ยวอยากเปลี่ยนให้ดูครับวันนี้จัดอะไรมาใหม่ครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งครับ นี่ ขนาดก็280นะครับ ขนาดโช้คนี่ทุกคนว่าแจ่มไหมครับ ก็ไม่ได้ยากครับ จัดอะไรมาใหม่ครับ ให้ดูใกล้ๆครับ งานตัวแท้นะครับ ตัวแท้280ราคาก็ไปสอบถามบันเกตได้เลยนะครับ ที่ชื่อเฟซบันเกตตรงตัวเลยครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาใส่ให้ดูครับ ว่าทรงมันจะสวยขนาดไหนว่าจะเจ๋วขนาดไหนใส่กับขาวจั๊วครับโอเคครับไปดูกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังให้เพื่อนสอนครับ ตัวขับของเราครับ นี่ ก็แจ่มๆเลยครับโช้ค Posh เอ้ยมันน่าจะมีสติกเกอร์อีกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่สติกเกอร์ครับมาดูใกล้ๆครับแล้วก็ นี่วันเกตครับโคตรแจ่มครับบอกเลย สติ๊กเกอร์ก็เต็มรถแล้วนะครับเต็มขาวจัวแล้วครับดูครับตากล้อง ดู ไม่รู้ว่าจะติดตรงไหนแล้วครับ นี้เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับขาวจัวของเราครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเลยครับไม่ได้ถ่ายนานแล้วฝนมันตกครับช่วงนี้ไม่มี เวลาถ่ายเลยครับ ตกอย่างเดียวครับฝน สติ๊กเกอร์ดูครับเต็มเลยครับไม่รู้ว่าจะติดตรงไหนดี เดี๋ยวค่อยไปติดกันครับเดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนมันเปลี่ยนโช้คอยู่ครับ นี่ของมันเจ้า นี่ เอ้ยน็อตนั่นเนี่ยวะ นี่เราก็ได้ไปตัดไปจัด เราก็ได้ไปจัดน็อตลีดมาแล้วนะครับ จัดน็อตลีด ก็ข้างล่างก็เป็นน็อต Posh นะครับ ก็จำๆนะครับน็อต Posh ก็ใส่ตรงนี้ครับน็อตลีดใส่ตรงนี้ครับ เป็นน็อตเฟืองนะครับตากล้องเห็นไหม เป็นน็อตเฟืองนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้แหละ ดีครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนใส่เสร็จเลยนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูใกล้ๆครับตากล้องว่าสวยขนาดไหนครับ ดูใกล้ๆครับรอบๆคันครับ ตากล้องอะไรไม่พูดเลยวะ นี่ก็จำๆเลยนะครับทรงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอารถลงให้ดูครับว่าทรงมันเตี้ยกว่าเดิมไหม จำไหม ตากล้อง นี่ ยุบอย่างดีครับกดจำบอกเลย ต้องจัดแล้วครับต้องจัดตากล้องต้องจัดแล้วของมันต้องมีตากล้อง บอกแล้ว ก็ใครสนใจก็ไปติดต่อที่ชื่อเพจบอลเกตได้นะครับ คุยกันเองครับคุยกันดีมากเลยนะครับ ให้แถมสติ๊กเกอร์มาด้วยนะครับสติ๊กเกอร์อย่างสวยไหนเอามาดู นี่ครับสติ๊กเกอร์อย่างสวยบอกแล้ว ราคาก็ทักไปคุยได้ครับไม่แพงครับราคาเป็นกันเองมากครับ นี่ ตอนนี้ขาวจัวก็สภาพก็ พอได้แล้วครับเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวให้ดูครับเดี๋ยว จะไป test ให้ดูสักนิดครับว่า มันยุบดีไหมมันอะไรดีไหมครับเดี๋ยวไปออกตัวให้ดูครับถ้าไม่ค่ำครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนออกตัวเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้สงสัยไม่ได้ไป test นะครับมันค่ำแล้ว เดี๋ยววันหน้าค่อยไป test ให้ดูครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับมาแกะกล่องอะไรให้ดูครับ วันนี้จัดอะไรขาวจั๊วไปใหม่ครับเป็นโช้ค Posh ครับ ตากล้องต้องจัดแล้วตากล้องอ่ะ <laughs> ตากล้องกับตัวขับต้องจัดแล้วลิกาน่าอยากจัด กาน่า อยากจัดไหมกาน่า ก็ วันนี้นะครับคลิปนี้ ก็มาเปิดกล่องให้ดู เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ